คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ แต่เรายังไม่มีเวลาตัดลง หลังจากที่เราหาโรงแรมพักกันได้แล้ว ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งพ่อค้าเขาก็ search หาร้านกาแฟแล้วก็ร้านข้าวใกล้ๆโรงแรมที่เราพักค่ะ เราจะออกมากินข้าวแล้วก็กินกาแฟกันง่าย ๆ ตอนแรกตกลงกันไว้ว่าตื่นเช้ามาวันนี้เราจะออกไปหาอะไรกินข้างนอกกัน แต่ดูบรรยากาศที่กรุงเทพแล้ววันนี้ก็คือฝุ่นเยอะแล้วก็อากาศก็ร้อนด้วยพ่อค้าก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวหาอะไรกินง่ายๆแถวๆโรงแรมเนี่ยแหละค่ะ แล้วเราก็จะเข้าโรงแรมไปนอนพักผ่อนกันต่อ เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกกันมาก พอหลังจากที่เรากินข้าวกินกาแฟกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็นั่งทำงานในออนไลน์ที่ร้านกาแฟนั่นแหละค่ะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงได้ค่ะ เราปิดร้านก็จริง แต่ว่างานออนไลน์ของเราก็คือยัง run ตลอด ยังทำได้ทุกที่ทุกเวลาไม่จำกัดที่ไม่จำกัดเวลาค่ะ สามารถเอาไปทำได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน พอหลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จเราก็เดินเข้าโรงแรมต่อเลยค่ะทุกคน เพราะว่าอากาศร้อนมาก อยากจะไปเที่ยวข้างนอกกันต่อนะคะ แต่ไม่ไหวกับอากาศเลยค่ะ แดดก็ร้อน ฝุ่นก็เยอะ ตรงนี้ที่เห็นอยู่คือวิวด้านหลังโรงแรมที่เราพักค่ะทุกคน ติดกับสนามบินสุวรรณภูมิเลยค่ะ แค่มีคลองกั้นตรงกลางแค่นั้นเองกำลังจะเดินขึ้นไปพักที่โรงแรมนะคะ ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ดังมาก วิ่งออกมาดูอ๋อเป็นเรือหางยาวค่ะ เขากำลังฝึกเรือหางยาวน่าจะเอาไปแข่งค่ะ นี่เลยวิวก็คือติดสนามบินสุวรรณภูมิแบบนี้เลย มายืนดูเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงกันพ่อค้าบอกว่าโรงแรมนี้ถ้าจะดีไปกว่านี้ก็คือ อยากให้ทำสะพานทอดยาวเข้าโรงแรมเอ้ยเข้าสนามบินกันเลยค่ะ เข้ามาในโรงแรมพ่อค้าก็นี่เลยมานอนเช็คเรดาร์ดูว่าหลานบินถึงไหนกันแล้ว
อืม
ตัวอะไร
ติดตามเครื่องบินหลานอยู่
อืม
ดูกำลังดูว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว ดูแล้วก็สงสารเนอะดูดิ เนี่ยขึ้นเครื่องจาก สหรัฐ
อืม
ดูบินวนนี่ดู ตอนเนี้ยอยู่ทะเลแถวเขาเรียกทะเลอะไรเนี่ยทะเลแถวไอซ์แลนด์น่ะเข้านอร์เวย์
อืม
เนี่ยได้มาครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวก็จะมาแวะเครื่องที่กาตาร์ก่อน
ซาอุดิอาระเบีย
ใช่กาตาร์ เนี่ยมาแวะที่กาตาร์เนี่ยได้ครึ่งทางแล้ว
อืม ตอนนี้หลานอยู่ครึ่งทางกำลังข้ามน้ำข้ามทะเลมา
ใช่ ลุ้นจนแหละ
ตื่นเต้นเนาะ
นี่มันไม่ได้ดูแอปเดียวด้วยนะมีสองแอปนี่นี่อีกแอปหนึ่ง
อืม อืม
ดูทุกคนดูเครื่องบินสิดูเครื่องบินสิเนี่ยเต็มเลย
อืม
ลุ้นอยู่เนี่ยกำลังนั่งดูแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ นั่งดูเป็นนาทีต่อนาทีเลยอ่ะเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
อืม รอรับหลานกันเนาะ
เดี๋ยวไปเฝ้าหน้าจอรอดูหลานก่อน
นั่นแหละค่ะทุกคนพอมาถึงโรงแรมเราก็มานั่งเช็คเรดาร์หลานว่าหลานบินถึงไหนแล้วเช็คนาทีต่อนาทีเลยอยากเจอหลานเร็วๆค่ะ ตื่นเต้น มาถึงช่วงเย็นเราก็ลงมาหาอะไรกินง่ายๆ ข้างๆโรงแรมนั่นแหละค่ะมีร้านอาหารเยอะมาก มานั่งกินข้าวต้มกันกินเสร็จเดินผ่านเซเว่นอยากแวะเซเว่นมาหาผลไม้กิน แล้วก็เจอจริงๆด้วยทุกคนเซเว่นนี่ก็คือจึ้งมากอึ้งด้วย มีผลไม้เยอะมากมีให้เลือกแบบนี้เลย นอกจากผลไม้แล้วก็ยังมีผักด้วยนะทุกคนก็คืออยากให้เซเว่นที่สุรินทร์มีแบบนี้จังเลย มาเจอเซเว่นในกรุงเทพก็คือ ก็อย่างว่าละค่ะโรงแรมที่เราพักเนี่ยก็คืออยู่ติดกับสนามบินสุวรรณภูมิค่ะทุกคนค่อนข้างจะมีแขกต่างชาติเยอะเนาะเข้าพักแถวนี้ก็เลยมีสิ่งอำนวยความสะดวกคอยบริการลูกค้าครบครันเลย เดินมาเจอนี่ค่ะทุกคนน้ำพริกกะปิพ่อค้าก็คืออึ้งมาก นอกจากน้ำพริกกะปิแล้วยังมีน้ำพริกปลาทูด้วยค่ะ ผลหมากรากไม้ก็คือแบบนี้เลยพ่อค้าก็เลยเดินมาหานี่ค่ะ ปูอัดกับแกล้มพ่อค้าเอาน้ำเก๊กฮวยไปด้วย 3 ขวดไปขึ้นไปกินที่โรงแรมค่ะ ซื้อของกันเสร็จเราก็เดินเข้าโรงแรมเตรียมอาบน้ำนอนพักผ่อนให้เต็มอิ่ม เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องตื่นไปรับหลานที่สนามบินแต่เช้าค่ะ หลานลงเครื่อง 6:30ค่ะ แต่พ่อค้าเช็คจากเรดาร์แล้วหลานน่าจะมาถึงก่อนกำหนด ฝากติดตามกันต่อพรุ่งนี้ด้วยนะคะทุกคน เราจะพาทุกคนไปรับหลานที่สนามบินกันค่ะ